พี่อย่าทำอย่างนี้แถวๆตอนอะไปไหนครับพี่เปล่า ไอ้นี่จงใจขโมยรถตำรวจนะครับเมื่อกี้เตะรถตำรวจตกนะอันนี้
ใจเย็นครับพี่ผมถูกกดผิดครับ
ได้ครับไม่ได้ครับไปสอนอครับอันนี้ครับทำตามหน้าที่ครับปฏิบัติได้ครับ เอ้าอะไรของกูวันเนี้ย
ปล่อยผมเถอะครับพี่ผมขอโทษครับ
อะไรนะครับ
ผมขอโทษครับพี่
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเมื่อกี้เราเตะตำรวจตกนะอันนี้ถือว่าทำร้ายร่างกายนะตบหน้าสะบัดเลยตะกี้
ไม่ได้ตั้งใจครับ
ที่ผมร้องเออเลยนะ
ผมมีตังค์อยู่ตัวหมื่นหนึ่งครับ
นะครับเรามาอยู่แถวนี้เราต้องรวยเลยครับแถวนี้มีคนเล่นโป๊กโป๊กเกอร์เต็มเลย
จะตามผมเลยครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะเอาไปเราไปสอนอครับเมื่อกี้ตีตำรวจตกรถนะขออนุญาตครับผม
พูดเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะสัสเหี้ยเฮ้ยเพื่อน
ไปครับไปสอนอครับ เราเราชื่ออะไรครับนี่ เราชื่ออะไรครับนี่
ทำไมวะ
ฮะ ชื่ออะไรนะ
โอไมวะ
ขออีกรอบครับขออีกรอบอะไรนะ
โอไมวะ
อะไรนะฮะ
ชื่อโอไมวะครับ
เมื่อกี้เขาด่ากูชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้
โอไมวะ
โอโอไม่วะ โอโอไม่วะ
นะครับ
โอโอไม่วะ นามสกุลแล้วนามสกุลอะไรเนี่ย
วูชินเดลี่
อ๋อโอแมววะมูชินเดลี่
นะครับ
ใช่ป่ะครับ
พี่จะทำเสียงล้อเลียนผมทำไมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ล้อเลียนครับ ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ
พี่ต่อยกับผมไหมถ้าใครแพ้ คนนั้นจะไม่โดนคดี
อ้าวท้าตำรวจต่อยอย่างนี้โดนครับโดนเลย
ครับ
เจตนาร่างกายนะอันนี้ ท้าตำรวจต่อยด้วยไม่ได้ครับไม่ได้ครับอันนี้ถือว่าไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมไปเคสปล้นคาสิโนครับพี่แล้วผมเบิกรถคนนี้เขาไปเตะผมตกรถ
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เตะผมตกรถ
ผมขอโทษครับไปแล้วครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ต่อยหน้า
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ฮะ ใครเขาเตะเองตกรถเหรอ
คนนี้ครับคนนี้ครับเขาชื่อเขาชื่อว่า
เขาชื่ออะไรอะ
อะไรนะ
ฮะ
เขาชื่อว่า
นานี่คือคือต้องออกเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ
ตอนแรกผมก็ถามเขาครับแล้วเขาก็ตอบผมมาอย่างเงี้ยว่า
คือมันต้องออกเสียงงั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่คือเขาพูดกับผมงี้ครับ
แล้วคดีเขาทำอะไร
เขาเขาต่อยหน้าผมตกรถครับแล้วเขาพยายามจะขโมยรถครับพี่
ผมขอโทษไปแล้วครับผมทำ
ทำไมเป็นเด็กเป็นเล็กยังเกเรขนาดเนี้ย
ผมขอโทษไปแล้วครับผมไม่ตั้งใจ
ไอ้หนุ่มมันชื่ออะไรนะ
พี่เลยพี่
ไอ้โอ้ไม่ว่าไอ้เองจะเองจะโอ้ชื่อมันเรียกยากมีชื่อเล่นไหม
ไม่มีครับ
มีชื่อเล่นไหมหนุ่ม
ไม่มีครับ
ไม่มีชื่อเล่นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหจิบหายแล้วเวลาคุยเรียกไอ้หนุ่มแล้วกันเองเป็นเด็กเป็นเล็กเองไปทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษไปแล้วครับ
เอ้า
ดาวออกซิเจนโปรตีนเดทเท่าไหร่
ผมขอโทษไปแล้วครับผมไหว้ผมกลับเท้าไปแล้วครับ
ไม่ได้กลับเอ้ยไม่ได้กลับครับ
ไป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 จัดการทำคดีไปส่ง
โอ้ใจร้ายจังเลยครับทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะไม่
งั้นเอางี้
มีการไปกันเลย
ถ้าใจดีก็เอาไปขังข้างล่างก็ได้มีฟิตเนสให้เขาเล่นอยู่
ได้ครับผม
ตรงไหนนะพี่
ข้างล่างอะมีฟิตเนส
พี่ทำใจร้ายเลยผมทำไมครับ
อ๋อตรงไหนครับตรงไหนครับ
ข้างล่างอะคุกข้างล่างเขาบอกว่า
ข้างล่างใช่ไหม มาไปข้างล่างดีกว่าครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กเอาลงไปดิเป็นเอางี้คือจะให้ยกโทษให้นี่อันนี้มันไม่มีใครเห็นได้เก็บเก็บเก็บกล้องเก็บโทรศัพท์ดิเก็บโทรศัพท์ดิ
เก็บโทรศัพท์เก็บโทรศัพท์
เก็บโทรศัพท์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 ให้หมดเลย
ปิดไลฟ์กัน
ปิดปิดอุปกรณ์สื่อสารเลย
ผมเลยครับ
คือเขาเขาทำอะไรเองเมื่อกี้เนี่ย
เขาผมไปเคสปล้นครับพี่แล้วผมเบิกรถใช่ไหม
แต่ว่าเด็กนี่มันไม่รู้จัก ไม่ไม่ไอเด็กนี่มันไม่รู้จักตำรวจเมือง STAR TOWN ใช่ปะ
ผมว่าเขาไม่น่ารู้จักครับพี่
ใช่ไหม
เขาไปสั่งสอนให้รู้จักตำรวจเมือง STAR TOWN ดิ
ครับดาว
ไปดิจัดการให้ เอ้ยทำไมกูเด้งออกมาวะ
มึงจะแยกกันเปิดทำไมล่ะประตูก็มีบานเดียวเนี่ยกูไม่เข้าใจพวกมึงเนี่ยโอ้โหโชว์โชว์ขายขำให้เขาดูอย่างเงี้ย เฮ้ยไปเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มันมีเชือกเฮ้ยเฮ้ย
โดนสวนโดนสวน
อย่าทำผมเลยครับ
อย่ายิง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 
ผมแค่ป้องกันตัวครับอย่าทำผมเลยครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เอาโดนลุมครับอย่าลุมผมเลยครับ
ปล่อยตัวตัวอย่าใช้มีด
อย่าทำผมเลยครับ
ปล่อยตัวตัวอย่าใช้มีดออกมาออกมา มึงปล่อยนั่นดิปล่อยหมวกดิเขามีปัญหากันนะเขามีประเด็นกันน่ะ
เอาเอาดิ
เอา
เอาดิ
เอา
เออนั่นแหละต่อยไปอย่าไปต่อย
สวย
เออต่อยต่อยดิ
สวย
เออ
สวย
ต่อยเอ้ยเอ้ยอะไรต่อยสวน
ฮัลโหลครับฉีดยาไหม
ใช่ครับ
ได้ครับ
กูต้องมาดูอะไรอีกใช่ไหมเนี่ยเยี่ยมเลย
เอาเอ้ยสวย
นี่อ่ะ นี่อ่ะเออเอ้ยอย่าไปยอมอย่าไปยอม
อย่าเมาหมัดอย่าเมาหมัด
อย่าไปยอมเจ้าทำไม
ไปไป
เออไป
สอนให้เด็กมันรู้สอนให้เด็กมันรู้ทีหลังอย่ารับสอนให้เด็กมันรู้
มวยข้อมวยข้อ
เออเอา
โอ้แม่วะ
ให้เด็กมันรู้สอนให้เด็กมันรู้
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
จะตายแล้วสอนให้เด็กมันรู้
โอ้แม่วะ
เนี่ย
โอ้แม่วะโอ้ยตีต่อยตัวเจ็บ
เอา
ตายแล้ว
สอนให้เด็กมันรู้ทีหลังอย่าทีหลังอย่าทีหลังอย่าโอ้แม่วะตำรวจ
ต่อย
โอ้แม่วะ
เออเจ็บแผลจัด เฮ้ยทองทองทองมีเลือดไหลนะทองมีเลือดไหลนะทองมีเลือดไหลเลือดจะจัด
ไอ้ทอมมี่เริ่มปากกักปากเบี้ยวนะปากเบี้ยวนะ
ต่อยกันให้โดนต่อยกันให้โดนเลย
อะไรอ่ะ
โอ้แม่วะ
เอา เอา
มาดิเฮียเฮียอะไรสัตว์เฮีย
อย่าให้เด็กมันต่อยเสียเชิงมันทอมมี่
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดรับแทงได้ไหมเนี่ยผมขอแทงอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมไม่แทงตำรวจนะ
โอ้ไม่
เฮ้ยมึงอย่าน้อง
โอ้แม่วะ
ใจในน้องกูน้องกู
โอ้แม่วะ
เออ
ไป
มันพูดไม่หยุดด้วย
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
แพ้ร้อยพี่แพ้ร้อย
เอา
โอ้แม่วะ โอ้ไม่วะโอ้ไม่วะ เออ
อมอะไรวะ
มึงดูด้วยนะเขาดูไม่เหี้ยเลยดูเหนื่อยอยู่คนเดียว
ใครจะอมพามาพูด
อะไร
เฮ้ย
โอ้ไม่วะ
อะไรเฮียสัตว์
เข้ามา
เหมือเหมือแดงยี่สิบเหมือแดงยี่สิบ
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่วะโอ้ไม่วะ
ขอโทษครับขอโทษครับข้างล่างเคลียร์กันดีอยู่
โอ้ไม่วะโอ้ไม่วะ
เหมือแดงยี่สิบเหมือแดงยี่สิบ
โอ้ยกูเหนื่อย
เบาหน่อยเบาๆหน่อย
บริษัท
พอเด็กมันรู้เรื่องแล้วพอพอพอเด็กมันรู้เรื่องแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับพี่
โอเคครับพี่
เป็นหกพันนะครับขออนุญาต
นายนี่มันโหดจริงๆเฮ้ยยอมแพ้นายเลยเราเหนื่อยมากเราเหนื่อยมากแต่เราขอไปก่อนนะนายอยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
ประกันด้วยนะคะ
ขังเดี่ยวอย่างงี้ขังเดี่ยว
เอาจริงนะถ้าเมื่อกี้ไม่ต้องต่อยกันเลยจับล็อกแขนแล้วก็กระทืบอ่ะมันน่าสวดด้วย
มันไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชายนะครับพี่
ถ้านายออกไปได้อะนายต้องเป็นยูทูบเบอร์นะ
ได้ยินไหมครับ
การละครั้งสอง
ไม่ได้ยินนะคุณตำรวจ
มันเข็ดยังเนี่ย
เห็นแล้วครับยอมแล้วครับ
รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คือที่หลังอ่ะเจอตำรวจอ่ะเราเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะไม่ควรทำแบบนั้นรู้เปล่า
ครับผม
มันมันไม่ดีนะไปต่อยหน้าตำรวจอ่ะดูสภาพพี่เขาแต่งตัวด้วย
โอ้ต่อยหน้าเขา
สภาพเป็นไงพี่
เพราะว่าพี่เขาปฏิบัติงานอยู่
อย่าลืมเชิญผมไปออกรายการการละครั้งไหนนะครับผมติดคุกแล้ว
อะไรนะ
โอ้บายโคก
เจอพี่
ไม่หาย
เจอพี่โค้กซีโร่มาด้วยนะครับ
เอาให้น้องเขาไปออกรายการโค้กแข่งกล้วยไหม
ฮะ
น้องเขาจะไม่ต้องออกรายการกระครั้งไอ้นี่การครั้งไหนของของโค้กแข่งกล้วยอ่ะพาพาน้องเขาออกไปพาน้องไปแล้วบอกเตือนน้องเขาด้วย
ไปออกรายการ
ขอบคุณครับ
เองมีเบอร์พ่อแม่เขาบอกโทรหาพ่อแม่น้องเขาด้วยให้พ่อแม่น้องเขามารับ
ไม่มีครับ
หกศูนย์เก้าเก้า
ไปบอกพ่อแม่โทรบอกพ่อแม่น้องให้พ่อแม่น้องเขามารับเด็กอะให้บอกพ่อแม่เขาด้วยโทรบอกพ่อแม่เขาให้พ่อแม่
มีมีลูกพอหรือเปล่า
มีครับมีหกศูนย์เก้าเก้าครับเรียกมาประกันตัวนะครับ
หกศูนย์เก้าเก้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
หกศูนย์เก้าเก้านะ
ใช่ครับพอประกันตัวให้ผมด้วย
ได้ครับได้ครับรอแป๊บ
บอกมารับลูกหน่อย
เขาไม่รับสายครับพี่เขาไม่รับสายครับพ่อแม่เขาไม่รับสาย
เบอร์อะไรนะ
ผู้ปกครองเขายังไม่สนใจเลยอ่ะ
หกศูนย์เก้าเก้า
หกศูนย์เก้าเก้าพี่ผมโทรแล้วไม่ติดอ่ะไอ้นมไอ้นมไอ้นมเอ่อชื่อโอ้แมววางหมดเรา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 แบบสำนึกไง
พอแล้วครับยอมแล้วครับ
ผมพ่อแม่เขาไม่มารับมีเบอร์มีเบอร์แม่ไหม
เขาไปรับเบอร์แปลกป่ะพี่
สี่สี่ครับเบอร์คุณ
เบอร์คอลเซ็นเตอร์อะแปดแปดอะ
อะไรนะ
ทำไมเบอร์สี่สี่มันคุ้นจังวะ
สี่สี่แล้วครับ
สี่สี่นี่เบอร์หมอปะเนี่ย
เบอร์คอลเซ็นเตอร์
เป็นคุณลุงครับ
โอ้สี่สี่ก็ไม่รับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
พิซซ่า
พิซซ่าหรือเปล่า
คุณวะ
นะครับเนี่ย
กูให้เบอร์เมื่อวันไหนเฮีย
ไม่ไม่มีใครรับ
ว้า
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มยาเองไม่รับเลยอ่ะ
เองโดนทอดแล้ว
ไอ้ไอ้
ประกาศเรียกผู้ปกครองโนบิโตะมาก็ได้ครับ ก็น่าจะรู้จัก
อ๋อผู้ปกครองโนบิโตะมารับตัวที่สอนอครับประกาศดิประกาศหน่อยไป
เอาไหนไหนบอกชื่อ
ชื่อเล่นผมครับอันนี้
อ๋อเอาตรงตรงมีชื่อเล่นแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะเรียกนายว่า
โนบิโตะครับ
ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะเขามีนี่นะใส่ใส่
ได้กูเจอข้างนอกนะอะไรนะอ้าวเปล่าครับ ผมคุยกับกำแพงครับตำรวจสั่งตัวอะไรอย่างนั้นวะ
ฮะฮะ
ทำไมครับทำไม
ผมคิดอะไรเพื่อนไปหน่อยครับ
ขอขอไอ้ไฟได้ไหมผมขอไอ้ไฟในกรงได้ไหม
ครับอย่าเลยครับอย่าเลย
พอแล้วเด็กเดี๋ยวพ่อแม่เขามารับเดี๋ยวเด็กหน้าช้ำออกไป
นายอยากรู้
มันโดนต่อยไปกี่หมัดทำไมหน้าบวมเหมือนกันวะ
เหมือนกบเลย
โอบิโตะนายอยากรู้ชื่อเราเปล่า
ไม่ไม่มึงโดนต่อยไปกี่หมัดเนี่ยทำไมหน้าบวมขนาดนั้นอะ
เมา
โดนต่อยเดี๋ยวเพิ่งต่
อันนี้แก้มผมพี่เยอะนาย
แก้มบวมเชียว
นายอยากรู้ชื่อเราเปล่า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตินมาฟัก
ไม่ใช่ครับผู้หญิงชื่ออะไรครับผู้หญิงข้างหลังชื่ออะไรครับ
โอเคโอเคนี่ผู้หญิงข้างหลังชื่ออะไรเอาเขาจะบอกชื่อเขาไป
ชื่อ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 มอย
พี่อยากเป็นจิสุกะให้ผมไหม
ไม่แก
ไม่ครับจะเป็นมอย
ไม่เหรอ
เลิฟเลิฟครับพี่ชายใหญ่
ไม่มีใครมาเนี่ยประกาศเรียกกันแล้วเนี่ยเรามีโทรศัพท์อยู่ไม่ใช่เหรอโทรหาผู้ปกครองมารับไปไม่งั้นไม่ได้ปล่อยตัวนะ
ได้ครับ
อยู่ไหนกันเนี่ยพี่
เสียค่าประกันเนี่ยเออ
อยู่ไหนกันวะไอ้เฮีย
กูกูโพสกูโพสกูโพส
อืมใจเย็นอยู่วะ
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดใส่ทองหัดสัก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
มาประกันตัวผมหน่อยครับพี่สอนอ
ได้ลูกได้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 
นี่ครับเนี่ย
ญาติผมกำลังมาครับ
ไปจะได้ไม่บอกอ่าครับไปจะได้ไม่ต้องทำครับที่ผมบอกเนาะเพราะว่า
โหตะกี้นายโทรหาใครอ่ะ
ก็เป็นคุณลุงผมครับชื่อเป็นบังเขาเป็นบังครับ
บังอะไร
เขานับถืออิสลาม
ว่าถ้าเจอจริงๆ
กินหมูได้ไหม
แจ้งบางคน
ฮาลานครับ
ชื่อฮาลานใช่ไหม
ฮาลานโอลี่ครับ
ก็คือจะแจ้ง
ฮาลานโอลี่
ไม่แล้วพ่อแม่เขาจะมาไหมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาโทรหาลุงครับลุงเขาชื่อบังฮาลานโฮลี่
อยู่เขาชื่อนะ
ชื่อบังฮาลานโฮลี่
บังฮาลาน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แปลกๆว่ะไปเปิดประตูเล่นอ่ะใครไม่นั่นใครเอาเอานี่ก่อนประชาชนขึ้นไปกองข้างบนก่อนไปเนี่ย
จะเป็นที่สุดท้ายผมวันไหนก็บอกนะครับ
อุ้มไป
มีมีสิทธิ์อะไรบ้างอะ
อุ้มไปข้างบน
เป็นชิสุกามีสิทธิ์ไหมจ๊ะเป็นชิสุกามีสิทธิ์ไหมจ๊ะ
คุณมีสิทธิ์กับผมทุกอย่างเลยครับแต่ผมไม่มีสิทธิ์รักคุณอย่างเดียว
แล้วผมมีสิทธิ์ไหม
ไม่มีครับ
โอ้
ไม่เป็นไรอย่างอย่างน้อยก็มีสิทธิ์เลือกตั้งนะแค่นั้นนะไป
ไอสัตว์มาถึงล่อกูเลยเฮียไม่ให้กูพักเลยไม่ให้กูเดินไปไหนเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่บ้านเขารวยนะพี่เขาห้อยทองอ่ะ
เออแต่จริงว่ะบ้านห้อยทองด้วย
ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้โอ้ไม่เอาว่าโมชินเนสนใจแบบว่าให้เราแบบว่าเป็นเพื่อนนายไหมเดี๋ยวเราจะย้อนวัยกลับเป็นเพื่อนนาย
ไม่ครับผมมีโดเรมอนแล้ว
เราเป็นโดเรมอนได้ได้ไหมสนใจไหมเราเป็นกระเป๋านะ
ไปไปเป็นใจแอนให้ให้ให้เขาดิ
เราควักป้องข้าวหลามให้ได้เอาไหม
ไม่เอาครับผมมีแล้ว
ข้าวหลามแป๊บ
มีแล้วครับ
มาแล้วจ้า
พ่อแม่เขามายังเนี่ยอ่าหลบหลบหลบแล้วพ่อแม่เขามาแล้ว
เออหลบก่อนครับ
คือลูกคุณเนี่ย
ข้างล่างเบาๆหน่อยข้างล่างเบาๆ
ให้น้องเล่าเขาลูกเขาไปทำอะไรมา
ว่ามาครับ
ฮัลโหล
ห้าพันห้าสิบห้านาทีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเต็มปิดครับ
ฮัลโหลครับลูกผมไปทำอะไรมา
เล่าให้เขาฟังหน่อย
ลูกคุณเอ่อเขาลูกคุณไปนี่ครับ คือตอนเมื่อกี้
ผมชื่ออะไรครับบอกกันด้วยผมชื่ออะไร
คุณตอย่างคุณตโบดำอะครับ
เดี๋ยวนะ
เขามีปัญหา
เขาเขาชื่อว่า
เขามีปัญหาผมอะครับ
เขาเขาบอก
ครับ
มีปัญหากับเขา
ใช่ครับเขาบอก
ใครใครเขาเขาบอกชื่อว่าอะไรนะ
มึงก็ขยันทำซะด้วยนะ
ชูโมชินเดรุอ่าเข้าใจเข้าใจ
ไปแล้วเขาชื่อโดมิโตะไง
อ๋อโอเมวาโมชินเดรุอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่
อ่าโอเค
ทำเสียงให้ถูกครับทำเสียงให้ถูกครับ
โอเมวาโมชินเดรุ
อ่า
อ่าอ่า
อ่าน่ะคือเขาอะไป
ชื่ออะไรนะครับ
ผมไปคาสิโนใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยตบผมตกรถครับต่อยหน้าผม
ผมชื่ออะไรนะครับ
ตบตบผมตกรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าโตลูกไปทำเขาจริงไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำผมไม่ได้ตั้งใจครับ
อ๋อเด็กมันไม่ตั้งใจแหมคุณตลอเด็กมันโตไปดีหมดลูก
ชื่ออะไรนะครับผมชื่ออะไรนะครับพี่ตำรวจ
เลขอะไรเลขอะไร
คือคือเห็นแก้มผมไหมครับ
ชื่ออะไรนะครับ
น้องเขาเนี่ยเนี่ยเขาต่อยแก้มผม
พี่แล้วไอ้คนแคสนี่มันมัน
อ้าวไอ้โตลูกลูกไป
หน้าผมบวมเลยนะปกติ
โตโตไปต่อยไปต่อยพี่เขาด้วยเหรอโต
ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เห็นไหมตลอเด็กมันยังไม่มีวุฒิภาวะการตัดสินใจนะมันเพิ่งหกขวบเองปีเนี้ย
จริงๆแล้วอะคือเด็กอะถ้ามันเด็ก
ผมชื่ออะไรนะครับ
เด็กไม่ผิดหรอกครับแต่เขาต้อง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 เอานี่ครับต้อง
ต้อง
ต้องเอาผิดที่พ่อแม่ครับ
ไว้ไว้มาเล่นแบบนี้
เออคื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 อต้องผมบอกงี้ว่าผมเป็นนักมวยแล้วคือผมสอนลูกป้องกันตัวตลอดเวลาโดนรังแกครับดูผมสิใส่แว่นเนิร์ดอ่ะต้องใจด้วยครับคือเขาไปโรงเรียนเขาโดนรังแกทุกวันต้องสอนป้องกันตัวน้องลูกมันครับต้องพูดอย่างนี้คือมัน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 ถ้าพูดก็คือมันมันโดนรุ่นพี่ที่โรงเรียนแกล้งครับแกล้งบ่อยผมเลยสอนวิชาป้องกันตัวให้ลูกมันนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้
นี่หรอ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คือคือดูดูแลลูกดีๆหน่อยครับเดี๋ยวไปเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีครับ
ได้ครับแต่ลูกลูกผมชื่ออะไรนะโอเคโอเค
แต่ลูกคุณต้องการโดเรมอนไหมตกลงผมเป็นโดเรมอนให้เขาได้นะ
ประกันเท่าไหร่ครับ
ให้เขานั่นแหละให้เด็กไปกับพ่อแม่ให้พ่อแม่เขาไปดูแลนะ
ประกันเท่าไหร่ครับค่าประกันเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นไรโต
ค่าประกันไม่เป็นไรครับครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกไงให้อภัยก่อน
ยังเด็กอยู่
อันนี้เรียกพ่อแม่มาคุยแล้วไงแต่ถ้ามีครั้งหน้านี่คือต้องต้องต้องติดคุกจริงๆแล้วนะ
ผมชื่ออะไรนะครับจะปล่อยตัวผมเนี่ย
เออเดี๋ยวเราจะปล่อยตัว
ใช่ครับใช่ผู้ปกครองเชิญเสีย
ไปกับผู้ปกครอง
หน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ
โอเคไปลูกไป
ได้เลยครับผม
ไปไปไปครับไปครับลูกไปแม่บอกแล้วอย่าดื้อเห็นไหมล่ะ
ขอโทษครับ
ไม่เอามีดแทงขนาดตำรวจอะ
ฮะครับโดนต่อยเมื่อกี้
อะไรนะเขาพูด
บอกว่ามีดมีดเก็บไปดีๆลูกอย่าไปเอาไปแทงตำรวจนะ
ไม่ใช่ครับพี่จิตุกาครับช่วยด้วยครับผมโดนทำร้ายเมื่อกี้โอ้โหได้ครับโอ้โหได้ครับโอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ครับไม่เอาครับ
โอ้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 ลูกคนไหนครับลูกผมชอบ
โอ้
แล้วขาเขาเป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องโอ้
น้องยังเด็กครับ
พอแล้วครับ
คือลูกผมเป็นโปลิโอครับตลอต้องขอโทษด้วย
คดีอะไร
ไปถูกไป
ขอบคุณครับผมชื่ออะไรนะครับก่อนไป
เอ่อไม่พูดแล้วครับขี้เกียจพูดแล้วโอ้ไม่ว่าพูด กลับไปกับผู้ปกครองครับ
ไอ้ปลดล็อกไอ้ลูกปลดล็อกยังปลดล็อกกุญแจมือยังลูก
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
โอเคไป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 ตัวไป ไปตัวขึ้นไปดิแล้วก็ไปชูนิ้วกลางใส่เขา
พี่หน้าบวมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่นี่ครับผมขวัญให้ของขวัญครับ
อะโตโตไอ้ก่อนก่อนจะกลับบ้านแล้วมีอะไรฝากถึงตลอไหมอะ
นี่ผู้แข่งกับอาเพียวเนี่ย
อะโตลูกมีอะไรมีอะไร
มี
อะโตมีอะไรบอกบอกพี่พี่พี่ตลอไหม
นี่ครับ
เฮ้ยเฮียปวดหัวไป
โตจะไปไหนต่อเนี่ยลูก
ไปเลเวลครับเปลี่ยนหน้าครับเหนื่อยแล้วครับ